เป็นจังได๋เดิงเฮเดิงทราย
อัน ให้พอน้องนิ้งหันถามเบิ่งอันรถเขามาถอก อันเฮาไปถามแล้วในห้องการค่ะ
อืม
ไปถามแล้วในห้องการน่ะเพิ่นว่า รถ3เมตรก้อนเพิ่นน่ะบ่มีในบริษัทค่ะมีแต่5เมตรก้อน50เมตรก้อน
หาไปก้อนนี่เท่าไหร่
ใหญ่บ่
5เมตรก้อนนี่ก็ใหญ่กว่ารถต้นมาถอกนั่นเองเลย
โอ
หาไปก้อ้นกลาง ค่ะเท่าไหร่หาไปก้อน
เฮาบ่ถาม
โอ้
แต่ว่าเพิ่นว่าอันแต่ว่า3เมตรก้อนหัน เขาว่าไปซื้ออยู่พุ่นหันบ่ได้แพงเพิ่นว่า แต่ว่ารถเขาแก่มากค่ะแก่ค่ะยังหันแห่หัน3เมตรก้อนถึงล้านห้า
อืม
คำรถนอกนะรถเขารวมทั้งค่าแก่ค่าเขาซื้อยังเรียบร้อยเลย
อืม
คือเพิ่นมาส่งให้
โดย
ล้านห้า
นั่นฮะ
ตัวหาไม่ก้อนบ่
โดยบอ3เมตรก้อน 3เมตรก้อนเป็น
ถ้ามันก้อน
โล
รถนอกเด้ และไส้หา500,000ว่ะ
สมมุติว่าไอ้อนาคตนะแบบว่าเครื่องของครบหมดแล้วถ้าว่ามันเจ้ายังบ่แก่นี่เจ้าสิ บ่สิได้บ่
ซื้อได้ก็ซื้อได้อยู่แต่เพื่อนก็อยากได้
สิเลือกเอาตัวใดฉบับนี้
มีแต่แนวอยากได้เนาะ
สมมุติว่านะ
สมมติว่า อันเอาเพื่อนก่อน
มันนี่น้ำหลัง
ตั้งกับเพิ่นก็สิตั้งพุ่นเพิ่นก็บ่ได้ตั้ง
เพราะมันเป็นหน้าเฮือนครัวเนาะมันเป็นมันจะอาจจะตั้งบ่ติด
แม่น เพราะว่าเพิ่นนั้นไว้ตั้งเฮือนครัวอยู่แล้วทางนี้น่ะเพราะว่าเพิ่นก็ย้อนไปหน้าบ้านอยู่พุ่นอยู่แล้วแม่นบ่
แม่น แม่นแต่นี่เว้าเพื่อไว้เพราะว่า
ถ้ามีนะ
แม่นถ้ามีคือเฮานี่ บ่กล้าว่าแม่นนี่เอ้ยเจ้าจะปลูกเด้อหม่องนี่หม่องนั่นแหละเพิ่นสิตั้งบ้านตั้งหยังค่ะตอนนี้เฮาบ่กล้าเว้า คือน้ำมันหลายแท้นี่คือว่าหาสิมาแต่แข่งขมวนอันนี้
ไป บ่มีหยัง
ล็อกเฮ้ย
ล็อกอีก
โนโน
จ๊ะเอ๋
โอ้
สวัสด
กำลังว่าสิบ่ลังบ่ได้ว่าสิมากินของกันนาของฝากมาแต่แข่งขมวน
ี เพิ่นนอน นอน
รับเดี๋ยวสักนึงตื่นไหมคะตื่นเลยตื่นเลย
นอน เอ้
นอนก่อนเฮ้ย
ย
จ้าเอ
จ๊ะเอ๋
ชูจ้า
แม่น ไปเฮ็ดให้หลานตื่นนะบัดนี้ เอา
เย็บเป็นเต็มกระตา
โอ้
เก็บเอาเก็บเอา
เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ไว้แบบนี้วะ
พอเรากำลังลาลานอนใช้ห้องฝากพอจะมาแต่แข่งขมวนนะ
นี่จะแม่งนี่
ขนมปาล์ม
ขนมปาล์มบอกขนมปานบอก
ของฝากตามหรือปานเดี๋ยวนี้
ขนม ขนมใบตองข่อยเอิ้นนะ
ใบตองลาย
ใบตองลายให้ขนมใบตอง
ขนมในซัมเปอร์มือนี่
โดย
คือยานะแบบ
ไปจ้า
ยานะจ๊ะ
ไปจ้า
ดินมาป่าห้อนแดด
เจ้าไอ้เจ้ามากวนข่อยอันเฮ็ดให้ข่อยตื่นล่ะว่าเนาะ
ไปฉันเข้าในไป ไปเหรอ
อันนั้นป้าบ่
แล้วนี่นะขนาดอยู่ดีๆยังไม่ได้มาง่ายเลยนี่
โอ้
ถ้าป้าข้างในกันเด้อ มากวนในบัดนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายกวนแล้วแหละเนาะไอ้วาสนา
บายบายมากวนลานตื่นเลยไปป้าแล้วบัดนี้ ไปเป็นจอบบึงบุญอยู่นี่ขาใหญ่มาที่ใช้บ่เนาะ
<laughs>
ไปไปอันนี้ก็สิเข้ามาหาทางแม่น้องนิงเพิ่นโอ้ยสิเนาะเออสิมานอนเผาอันน่ะ เครื่องเนาะแจ้งเราเอามุ้งมานำระบาดนี่
เอามุ่งมาเลยที
โอ้ เอามุ้งมา ขนาดนะฮะสิแจ้งว่ามีแห่มีทรายได้นี่น่าจะเอามุ้งมานอนเผาเครื่องระบาดนี่
<laughs> เออ
ถ้ามีเครื่องครบนี่ยัดเอามอนเผาห่มมาอยู่นี่
เออ
โตเนาะ
ฮะตัวบัดเนาะมันแดดกะ
โอ้ย โอ้โห นั่งคนเดียวพุ่น
ไปเอาพุ่นบ่
ไปเบิ่งก่อน
ไปสัตว์ มียังกันนะ
ก่อนสิไปหาเราหาชอบของกินก่อนผมมีอย่างไม่จะหลอกกันนะ ตะเวน
<laughs>
ยังไงนี่
มุดขึ้นแล้วฮะนะ
โอ้ยเดือแต่พักบาทนี่ มุดมันขึ้นแล้วนี่
นั่น
อ๋อ ตก หมุนทางนี้ ไปช้างนี่หมุนอู้หูอยู่นี่ เดี๋ยวมันจนสิเป็นเดินล้านนะทางนี้เนาะ
นั่น
โอ้ยสบายดี
น้อยสบายดี
คือว่าบ่ได้มาได้บ่นี่
มาแต่มาสวยนี่คันแบงแล้วก็มา
ยิ้มขนมเบง
โดย
เอายิ้มยังยิ้มขายบ่
บ่ยิบบูซา
ยิ้มบัวซา
โดย
ว่ายิ้มเป็นบ่เจ้าอะ
เป็นอยู่แต่มันบ่งาม <laughs> ซัมบูซาได้อยู่
แล้วเฮาขึ้นบัวซาอันของพระนี่บ่
โดย ซัมบูซาบนเอา
มานั่งพี่ก็ได้บ่ตรงนี้
น่ะ
มีของบัวซา
มาสวย
เดี๋ยวยังก็ลกกระเดียแท้นี่
หก
ยังมันงำมันก็บ่เป็นหลอกเนาะแมงนิงเนาะ
ดอกหัดได้เป็นอยู่แต่ว่าอันนั้น เด็กงานก็เป็น
เด้น่ะเด้น่ะ
โดย
แต่ว่า
แต่ว่ามันคือบ่งามเนาะเบิ่งครั้งแรกคือ
มันยังบ่จับ
แม่น
ขึ้นแต่แรกคือบ่งาม
มันยังบ่จับเลย
แบบนี้ค่ะบ่งามแหละแบบนี้มันกูดเลยทำว่าใบพื้นไปจะงามแบบนี้ค่ะ
ผู้สาวเด็กโง่ได้เนาะ
แม่นบ่
แม่นได้น่ะ สาวนี่ผู้สาวเนาะ
งัวลายทำแล้วเนาะ
จะได้ข่อยบ่ได้สาวได้ผัวข่อยมันลูกอยู่เดือนคนผ่าแล้วบ่แห้งกันเนาะ
ลูกก็อย่าไล่ลายยังน้อยยังนมต้องรับสาวสาวไว้ก่อน
นั่นน่ะ หน้ายังขาวต้องเลยติ
มาบ่เห็นสบู่โอ้เราบ่ได้มาแล้วว่ะ
เขาออกว่านช่วยทำมันนี่
บ่
แม่นออกว่านช่วยกันว่านเราช่วยได้จนสิค่ำได้ออก
โอ้
แม่น
ละมานี่เลย
เอาบ้านน้องพิงใส่จ้ะ
ยับเข้ามาเด้อแดดเด้อ
น้องพีไปโรงเรียน
เอาเมื่อท่านอยู่บ่เมื่อหัน
ท่านช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยกัน
ท่านนี่แหละจังหน่อยกันนี่ป้าได้นี่
เดี๋ยวกันนี่มีป้าเลยนี่
โดย โดย
อ๋อเนาะ
โทรหาไปโทรศัพท์โทรเบิ่งเงิน <laughs> น้ำซิมโทร
โอ้ มาพี่เจ้าน่ะมันแดด
มันแดดด้วยเนาะ
มานั่ง เป็นไอเป็นจังไดดังแห่ดังทราย
อัน ให้พอน้องนิ้งหันถามเบิ่งอันรถเขามาถอด อันเฮาไปถามแล้วในห้องการค่ะ
อืม
ไปถามแล้วในห้องการน่ะเพิ่นว่า รถ3 เมตรก้อนเพิ่นน่ะบ่มีในบริษัทค่ะมีแต่5 เมตรก้อนกับ50 เมตรก้อน
หาไม่ก้อนนี่เท่าไหร่
ใหญ่บ่
5 เมตรก้อนนี่ก็ใหญ่กว่ารถต้นมาถอกนั่นนี่นะ
โอ
หาไม่ก้อ้นกลาง เท่าไหร่หาไม่ก้อน
เฮาบ่ได้ถาม
โอ้
แต่ว่าเพิ่นว่าอันแต่ว่า3 เมตรก้อนหัน เขาว่าไปซื้ออยู่พุ่นหันบ่ได้แพงเพิ่นว่า แต่ว่ารถเขาแก่มากค่ะแก่ค่ะยังหันแห่หัน3 เมตรก้อนถึงล้านห้า
อืม
คำรถนอกนะรถเขารวมทั้งค่าแก่ค่าเขาซื้อยังเรียบร้อยเลย
อืม
คือเพิ่นมาส่งให้
โดย
ล้านห้า
นั่นฮะ
ตัวหาไม่ก้อนบ่
โดยบอ 3 เมตรก้อน
โดย
ถ้ามันก้อน
หาไม่ก้อนโล
เป็นรถนอกเด้ และทรายหา500,000ว่ะ
อืม
ก็สูสีกัน
ทำกัน
ซ้ำกันเลยแต่บ่แม่นว่าสูสีซ้ำกัน
โดย แอน ถ้าไปเพิ่นสิมาส่งอยู่ว่าสาวบ่อื่น
เฮายังบ่ได้สั่งเฮาสั่งเพิ่นก็มาแล้วแหละ
โอ้
แต่ว่าบัดนี้คำว่าเฮาซื้ออยู่หันแล้วเฮาไปซื้อเองแล้วเฮาจ้างรถนอกมาหันกูส่งสิบ่แพงแต่ฮะพอเฮาเสียถ้าก็จ้างก็จ้าง
เสียเท่าค่าจ้างกันรถน่ะเนาะ
โดยจักเพิ่นจ้างเท่าใด
อื
และแห่ทรายอยู่หันมันบ่ได้แพงแห่ทรายค่ะ
ม อืมเอาได้ก็ไล่ให้เจ้าติดต่อเจ้า
ไอ้
โดย
สะดวกแบบใดเนาะ
แม่นจะมี
ถ้าว่าเจ้าสิไปซื้ออยู่หันพอหนิงอยู่หันอยู่แล้วพอห
เบอร์รถน่ะ
โดย
นิงไปซื้อหันว่าเขาซื้อเท่าไหร่เดี๋ยวสิจ้างเพิ่นมานี่เท่าไหร่เดี๋ยวเขาสิเอาเงินให้เจ้าเนาะ
โดย
แม่น
ถามรายละเอียด
โดยโดย โดย
ถ้าว่าช่างเพิ่นสิมาเอาเงินอยู่พี่ก็มาเฮายังมาถ่าเพิ่นมาจ่ายเงินอยู่พี่ก็ได้
โดย
เนาะ
และคำว่าอันแห่ทรายคำซื้อราคาผ่อนคือพอน้องนี้ไปการมาก่อนอาหารก็ได้ แต่เพิ่นก็รุ่นหาอยู่แต่ปัญหาเรื่องรถบัดนี้
อืม
อืม
เอาที่แบบสะดวกอะนะ
โดยโดย
แม่น
เอาแบบว่า บ่ถึงว่าให้เฮาไปแก้เองให้เพิ่น
บ่แบบ
คือด้วยว่าเท่าไหร่ให้เจ้ามาส่งฮอดที
โดย
เนาะ
แม่น
โดยให้ว่าเอาแบบว่าได้ขาดโดยแบบว่า
โดย
แบบว่าเอาในอะไรก็ได้
ก็เลยเดี๋ยวนี้หันให้พอน้องนิ้งอะถามมันผู้หมู่ผู้เราหูจัก
อืม
ขับรถอันนี้แหละ3
ว่ามีรถบ่เนาะ
เมตรก้อนนี่แหละ
อืมอืม
แล้วเฮาอยากรู้ว่าเพิ่นเสียน้ำเท่าใดค่าแก่แล้วเฮาก็ซื้อเฮาใครแนวซื้อราคาลด
แม่น
และถ้าพังเบิ่งมื้อแลงเพิ่นว่าเพิ่นสิถามให้เพราะเขาเคยเข้าไปซื้อในหัน
อ๋อ
รถนอกเขาว่า
แบบว่าให้เพิ่นแก่มาให้เฮาซื้อเนาะให้เฮาซื้อเองนี่นะ
เดี๋ยวเฮาสิมาไล่เบิ่งว่าคำสมมุติว่ามันห่างกันแล้วเฮาก็สิให้เฮ็ดตัวนี้แหละแต่เฮาซื้อเองนะเพิ่นแก้ให้ถ้าว่ามันสิสูสีกันเฮาก็สิให้รถนอกแก้ก็ได้ถ้ามันสูสีนะ
แม่น
มันจะบ่ยากเนาะ
โดยก็เลยเฮาสิถามเบิ่งก่อนว่า
แม่น
โดย ก็ราคาเดียวกัน
แม่นราคาเดียวกันครับมัน
ถ้าว่ามันยากก็เดียวนะท่านเจ้าถามมืออีกบ่แรงถ้าว่าจังใดก็หานั่นเขาก็สั่งขาประจำก็ได้เพราะว่าเพิ่น
โดย
แม่น
มันก็ง่าย
โดย
ราคาสูสีกัน
โดย
อย่างหนึ่งก็เฮาฮู้จักกันหั้นนะ
โดย
ทางคนอื่นบัดเฮาบ่ฮู้จักแบบจะเพิ่นสิเอาเงินเลยหรือว่าสิเอาแบบไวๆเลย
แม่น
โดย
นี่คือขาประจำแมวนี่เรียบร้อย
ไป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 พุ่น
เรียบร้อยมาแล้ว
อ๋องัวตัวบักใหญ่พุ่น
อ๋อ มาแล้วมาเยี่ยมมายามงัวพันธุ์
โอ้ เนาะ
ตัวว่าไง
<laughs> โอ้ตัวหัวพันเจ้า
เผลอบ่ได้แถบนี้
เผลอแป๊บเดียว
นี่แต่ว่ามื้อนี้ทางศูนย์เขามาเรื่องไอ้แห่ทรายเนาะเพราะว่าได้บอกแม่น้องหนิงเพิ่นว่าให้สั่งแต่ว่าเพิ่นสิโทรหาศูนย์แต่เพิ่นบ่มีเงินแต่เฮากะเขามาถามรายละเอียดเทื่อนึงพ่อพี่น้องเอ้ย ว่าจังใดก็ คือ ให้แม่น้องหนิงถามเบิ่งก่อนมึงเพื่อเพิ่นรุดกลัวกันลายกะสิเอานำทางแม่น้องหนิง
โดย
ถ้าบ่ลายกะมีแต่ทางศูนย์เอาสิเอาขาประจำ
แม่น
ที่เพิ่นสั่งบล็อกเฮาสั่งบล็อกสั่งเสาไอ้แหละห้านเพิ่นมีครบบ่เลย
โดย
อย่างหนึ่งกะเพิ่นมาถกปุ๊บแหละถ้าเฮามาบ่ทันเพิ่นกะเฮาไปจ่ายก็เพิ่นก็ได้หรือว่าเฮาโอน
จ่ายอยู่เพิ่นก็ได้หรือว่าเพิ่นแม่น
ให้เพิ่นก็ได้มันเฮารู้จักกัน
ว่า
เพราะว่าเฮาร่วมซื้อเครื่องซื้อของนำเพิ่นนี่
แล้วนัดกันกับเพิ่นก็ได้ไปเอา
บ่แม่น ตั้งแต่เฮาเฮ็ดเฮือนน้องอุทัยเนาะ
แม่น
ตั้งแต่พุ่นแหละ
สองปีแหละ
2 ปีปลายที่จะเข้า 3 ปีเลย
2 ปีเกือบ 3ละ
โดย
เนาะก็ถามเบิ่งแมวนิ่งเลย ตามรายได้ออกรายละเอียดเบิ่ง เนาะโอ้จะเข้าอีกได้ฮะ
หยาบ
ปิดไว้แล้วว่า
แม่น
ปิดแล้ว
อัดแล้ว
มันยากมันสิได้กินเลยเนาะ
แม่น
ไปมีแต่ว่าให้แม่น้องนิงเฮ็ดเวียกต่อเด้อ
โดย
เฮ็ดเวียกไปเรื่อยๆเด้อเจ้านะ
โดย
แม่น
เพราะว่าไอ้มามื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะเอายังสมามื้อนี้คือมีทาง
เอาหินมาเอาแห่มา
โอ้ โอ้เอาแห่มา
เอาแต่ละมื้อเดียวก็พอ
บ่พอสั่งก็ยาซะ
แม่น
บ่พอสั่งก็ยา
เก็บงบตัวนี้ไว้ซื้อปูนเลยเป็นอย่างเต้ เนาะ
หัวเจ้าของเพิ่นนั่งเบิ่งแพงเนี่ยเนาะ
บ่เอาสำนีก็ได้ถ้ามันเฮามีรถเฮาเองก็ไปขอเพิ่นก็ยังให้
อ๋อ
ถ้าเฮามีรถแต่มันยากบ่มีรถ เอาสำนีเอามาได้หลายคนไปขอละลาบก็ยังให้
โอ้อันเจ้ที่ว่าไปน้ำเจ้ามื้อนั้นน่ะบ่เจ้าของเพิ่น
บ่อันนั้นลูกน้องเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเป็นผู้ขายขายเจ้าของเหลือเด้
โอ
อ๋อ
้
เพิ่นผู้นั้นน่ะแบบอยู่ในห้องการแบบไรบัญชีผู้ขายกำเงินแล้วก็ขายแล้วก็ไปส่งเพิ่น
อืม
อันพอน้องนึงเห็นเวียกนำเพิ่นหลายเดือนหลายปีแหละเฮาเป็นคนในเดี๋ยวเฮาขอนำเพิ่นแบบเฮากับบ่แม่นขอตลอดเนาะ ยามเฮามีเวียกเฮาก็ขอนำเพิ่นเพิ่นก็ให้อยู่แต่ว่าเฮาบ่มีรถ
อืม
ปัญหารถ
โดย
แม่น
คำรถในก็มีแต่5 เมตรก้อนกับ10 เมตรก้อน
อืม
10 เมตรก้อนนี้คำมันไล่ทอซื้อหะนะ หินกับทรายฮะ10 เมตรก้อนนะเมตรก้อนนั่นเท่าไดก็หินหัน3 ล้าน 5 10 เมตรก้อนฮะ ขาซื้อ10 เมตรก้อน
อืม
และค่ารถนะบ่ได้ไล่เพราะว่าไล่ถอขาซื้อในโรงงานนะเฉพาะซื้อถ้าบ่อยากได้10 เมตรก้อนกันเนี่ยละหาเมตรก้อนก็ได้หินหาเมตรก้อนทรายหาเมตรก้อนก็ได้
อืม
เนาะ อันนั้นมีรถเพิ่นนั่นอยู่ในหั่นนะ
3,500,000ตัวนะ
โดย
โอ้
ในวันนี้เพิ่นคิดรวมเบิดแล้วบ่อันนั้นน่ะหรือมาส่งพี่เลยบ่
บ่ มีเท่าขาซื้อ
อ๋อ
แต่รวมส่งนี่ยังบ่ได้รวม
ยังบ่ทันได้รวมส่ง
โดย โดย
อืม อืมอืม
อันเพราะว่าหินน่ะแพงกว่าทรายเด้
แม่นแพงกว่าอยู่แล้ว
แมนแมนอยู่ใส่ก็คือกัน
โดย
กินนี่สิแพงกูทรายหลาย
แม่น
โดย
เนาะ
อันนี้คำมีรถบริษัทแค่นี้อันรถบริษัทผัด
ฮ่า
เดี๋ยวมึงเราฟังเบิ่งพอน้องห
มีแต่หามันก้อน
อืม
นิงก่อนว่าเรายันว่ามีรถมีหยัง
แมน
โดย
เอาง่ายๆว่ารวมให้เพิ่นมาส่งบ่เลยนะบ่ต้องว่า
สมมุติว่าเอาจะค่อยแล่นมาส่งให้เจ้าอยู่นี่ทอกให้เจ้าอยู่นี่แสนหนึ่ง
เออ
โดย
200,000อย่างเพิ่นนี่เนาะ
โดยอย่าพูดแบบ
แมน
บัดนี้เฮาแม่นเฮาก็
นั้นแล้ว
จ้างแต่เพิ่นมาส่งนี่
มันก็ง่ายเนาะ
แม่น
เพราะว่าเขาซื้อก็บ่ได้แพงดอก
ยังหนูบ่อะไรเนี่ยแซวกินนี่หนูหรือหมูน้อย
หมู
หมูเอ้าหมูได้อยู่นี่บ่
หมูน้อย โดยเราเลี้ยงหมูนี่
โอ
เออ้
เขาคิดว่าหนูมันผุเลยแล่นแซวเข้าป่ากินนี่
อืม
หมูน้อย
แล้วเรื่องอยู่นี่เนาะน่ะ
อื
โดย
เราน่ะ
ม
เรียกคอกแล้ว
อืมอืม เนาะ
หมูน้อย
อ่า
เลยว่าโอ้ยว่าไปแล้วจังเห็นสะบุญจะสิบอกแล้วว่ามาเผาโอ้ยเราบ่มาแล้วว่ะ
บ่เขาคิดว่า มันเป็นมันสินรับเลยเพิ่นอาจสิบ่มาส่ง
แม่นมื้อนี้คิดว่า
โอ้
แน่น
บ่นั่นอยู่แล้ว
เพราะว่าเป็นชวนดานี่เขาสร้างเครื่องนี่มันสินรับนี่เพิ่นสิบ่ส่ง
เพิ่นสิบ่ส่ง
แม่น
เนาะ
แต่ห้าพระเจ้าเจ้าของก็เลยว่าโอ้ยว่าไปสิบอกแล้วว่ะโทรก็บ่ได้
เออ บ่คล่องหรอกเพราะว่ายังไงไหนเขาก็บ่ได้พาวหรอกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดมันยัง
แม่น
โดย
เครื่องยังหลายอยู่ยังบ่ได้ครบ
ยังบ่ทันได้นั่นอยู่
มาตอนใดก็ได้
โดยโดย
พอดีได้ให้ทางมันแห้งพอดี
โดย
ถอยเข้ามาเฮือนเจ้านี่ เรียบร้อยแล้วได้นี่
ลมบูบไปแล้วเนาะ
แมน
ถ้ามันบางหันเป็นในนั้นครับ
โดมมีแต่เคลียร์หมองหน้าเพิ่นสิถอกให้แหละ
เป็นไปได้
โดย
มาถอกอยู่ฝั่งน่ะต้นมันพี่
เออทางนี้บ่
แมนเพราะว่าถอกอยู่เสาบ่ได้อนาคตบัดมันสิตันเพิ่นเอาเสามาได้บัดนี้
ชิ แม่น
<laughs> เราต้องถอันถอกคนละฝั่งได้แมงลิงได้อจะมาบ่ทันสมมุติว่าเพิ่นมาส่ง
โดยโดย
ถอกหาถอกแบบอันนั้นให้มันล้นๆมาเข้ามาทางในพี่ได้วะเนาะ
อืม มันค่าต้นมันเนาะ
คำมันบ่ค่าตูบยังมันยับเข้ามาพี่เนาะ
แม่น
อย่าไปค่าตูบ
อืม
แล่นมาพี่เลยเนาะ
โดย
มันก็จะเอาตูบมาพี่ก็บ่ได้อีกค่าต้นมัน
แม่น
<sighs> ทาง FC ว่าสะบุนว่าถ้ามีงบตั้งเสาเทคานอย่าเพิ่งเฮ็ดเด้อว่าให้เราได้กินขัวมันก่อนว่าบ่สิลายบ่
แม่
<laughs> บ่แม่นนี่
ฮะ
สมมุติว่าไอ้อนาคตนะแบบว่าเครื่องของครบบ่แล้วถ้าว่ามันเจ้ายังบ่แก่นี่เจ้าสิ บ่สิลายบ่
สิได้ก็สิได้อยู่แต่เพื่อนก็อยากได้
สิเลือกเอาตัวใดฉบับนี้
มีแต่แนวอยากได้เนาะ
สมมุติว่านะ
สมมุติว่า อันเอาเฮือนก่อน
มันนี่น้ำหลัง
มันนี่เฮาเอาลำมันไว้ปลูกก็ได้
มือไว้รอบน้าเนาะ
เอามันบ่แก่ปลูกไรบ่
ได้
ได้สำนี้ก็ได้ได้สำนี้
เออ
เพราะว่าปกติเดือน12เพิ่นลกอันนี้ก็สิฮอดแหละยังอีกเดือนเดียว
เงิน ยังอีกน้อยเดียว
โดย
นั่นอยู่
โดย
ยังแต่เฮือน
แต่ว่าเพื่อไว้เนาะ FC เพิ่นได้คอมเมนต์มาให้พี่น้องไว้ว่าเสียดายสมมุติว่าสบุญมีงบครบแล้ว ก็ จะเพิ่งตั้งเด้อเพิ่นน่ะ ยาดาแมงนิงเพิ่นใน อยากได้ หัวมันเอาไปขายก่อนหรือว่าไว้มุกกิน
เขาก็อยากได้อยู่แต่ว่าให้เลือกสองอย่างก็เลือกอยากเลือกเฮือน
ถ้าเลือกกันเนาะ
เลย
อันนี้ก็บ่ให้คิดอย่างไรทำคือเฮานะ
เออ เจ้าสิเลือกอะไรติ เลือกกันวันนั้นคือเก่า ไอ้ว่าต้องไม่เอาขนมไว้เมื่อฝากน้องนิ่มในห่อนึง ทบหนึ่งอะที่ข่อยซื้อมาในรถ
เพิ่นว่าแม่มื้อแลงก็ไปหาเจ้าเด้อโอ้บ่ปากกะยายก็เพิ่นตกว่ะ
โอชิมาพี่บ่
เพิ่นว่าในนั้นน่ะแม่ว่าบ่ให้มาว่ะเพราะว่ามื้ออื่นหันมอบของขวัญให้อาจารย์แล้วก็บ่ได้เข้าต่อ
โอ้วันไหน
วันครู
วันที่ยัง
วันที่3
วันครูว่าเบอร์อื่นนี่
เพิ่นว่าในนั้นเพิ่นว่าแม่มื้ออื่นซื้อหยังของขวัญให้ในครูว่ะครับมื้ออื่นแล้วว่าวันครูแม่นบ่สะบุญ
ตั้งแต่เฮาบ่ฮู้บ่ได้เรียน เนาะ
อันเพิ่นว่าแม่ซื้อหยังของขวัญให้ในครูว่ะบ่แม่นวันที่3บ่แม่นมื้ออื่นบ่เลย หรือว่าใดๆ เพิ่นว่าช่องเอ้ยน้องเพิ่นแอนกันเด้
อ๋อ
ผู้น้องก็วางแผนแล้ว เฮาสิซื้อของขวัญใส่กล่องโทรศัพท์อัน เอื้อยค่ะว่ะ
เออ
เป็นตัวอาจารย์อาจารย์ดีใจว่า
อันนี้ถือบอกกอกอาจารย์ดิ
ผู้น้องก็วางแผนแล้ว
เออ
จองแล้วกล่องโทรศัพท์มา
ได้ยินแต่น้องบิวเว้ากับแม่เพิ่นเมื่อวานนี่ว่าแม่ว่า ครูให้ห่อของขวัญไปให้เด้อบ่อื่นเพิ่นน่ะบัดนี้แม่บ่มั่นใจเพราะว่าเฮาไปรับแต่ครูคือบ่เว้าแนวใดหั้นน่ะ บัดนี้ก็เลยว่าไอ้ โทรถามทางอาจารย์เพิ่นว่าน้องบิวมาบอกว่าให้ห่อของขวัญไปให้บ่บ่อื่นเพิ่นเว้าเมื่อคืนวานนี้
โดย
แล้วเพิ่นว่าบ่มื้อวันศุกร์พุ่นเพิ่นน่ะ
โอ้
น้องอันห้องน้องเดียน้องพิงกับน้องบิวนะ
บ่
วันศุกร์เพิ่นสิจัดงานวันครูเพิ่นน่ะ
โอ้
แต่ก็ไผมีเราบอกน้องอันน่ะหยังดอกไม้มามอบแสดงความฮักให้สาวครูหรืออาจารย์ก็เอามาเพิ่นมีหยัง
ได้ยินเพิ่นเอ็นกันดิบ่แม่นมื้ออื่นซื้อของขวัญบ่หรือว่ามื้ออื่นเอาไปมอบของขวัญบ่แม่ก็บ่ได้พังคัก
ส่วนลายทั้งบ้านเฮาสิเป็นวันศุกร์
โอ้
เพิ่นมามอบให้เนาะ
นี่สิเพิ่นว่าเขาคาบเดียวมือมอบของขวัญหั่นว่ะ
โดย คนนี้ดาขนมไม่ได้นะไปมอบให้ครู จบหนึ่ง
มานำ มาแม่ว่า
อันนี้มันมอบให้ทั้งน้องนิ่มกับน้องนิงเพิ่นไว้อันกินมาโดนน้องเรียน
โดย
โดย ออกมาวันนี้ก็คิดว่าเจ้าบ่ได้มาแล้วมื้อนี้
จะมาเสียหยังให้แล้ว ความดินอ่อน
โอ้
เป็นหนากระแดงสิลึกอยู่
มันสิเป็นใช่มันน่ะ กินกับสมผักเสียนเนี่ยเนาะ
แม่นบริการ
ซุกเลยนะ
โอ้
ต้นนี้ปัจจัยแล้วเนาะ
อันงัวเขาตอนนั้นเด็ก งัวเขากัดแล้วก็ตายเลยนะ
ดินนี่หันถ้าปลูกนี่เจ้ามาเฮ็ดนานพักเจ้าก็เพื่อทั้งพี่แม่น้องหนิง
มันย่านั้นเพิ่นสิย่อได้สายย่อทางใดสมบูรณ์
ฮะ
ถ้าเพิ่นย่อเพิ่นสิย่อทางใดซะ
โอ้ยังเฮาก็บ่ฮู้ตัวนี้เพราะว่ามันยังหลายอย่างยังงบยังอีกไกลเพราะว่าตอนนี้หาสิได้
ยังอีกไกล จังว่าพักได้กินได้เลยปลูกจนสองเทื่อหมดแล้วเนาะ
แม่น
คิดอยู่ได้แต่วิว่าคิดเฮ็ดอยู่นี่บ่
นี่โพนนี่
เพราะว่าเฮาก็บอกบ่ได้แม่น้องหนิงเลยคือเว้าตามตรงเนาะตอนนี้
โดย
เพราะว่างบมันมาเป็นที่ระยะ สิมาช้าหรือมาไวเฮาก็ขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแต่ว่า
โดย
มันมาอย่างเขาซื้ออันนั่นมา
แม่นถ้าเป็นไปได้หั่นถ้าว่าไอ้ มาปลูกทั้งพี่ ถ้ามาไวเฮาก็ พักนี่ก็เอาน้ำดังเนาะเอาเฮือนก่อนถ้าว่าไอ้มาซ่าเขาก็ได้กินผักอยู่หม่องมันโพดมันนูน
เพราะมันอยู่แถวนี้ถ้ามางบตั้งกับเพิ่นก็สิตั้งพุ่นเพิ่นก็บ่ได้มาตั้ง
แม่น เพราะมันเป็นหน้าเฮือนครัวเนาะมันเป็นมันจะอาจจะตั้งบ่ติด
แม่น เพราะว่าเพิ่นนั้นไว้ตั้งเฮือนครัวอยู่แล้วทางนี้น่ะเพราะว่าเพิ่นก็ย้อนไปหน้าบ้านอยู่พุ่นอยู่แล้วแม่นบ่
แม่น แม่น แต่นี่เว่าเพื่อไว้เพราะว่า
ถ้ามีนะ
แม่นถ้ามีคือเฮานี่ บ่กล้าว่าแม่น้องหนิงเอ้ยเจ้าจะปลูกเด้อหม่องนี่หม่องนั่นแหละเพิ่นสิตั้งบ้านตั้งหยังค่ะตอนนี้เฮาบ่กล้าเว้าแม่น้องหนิงเอ้ยเพราะว่างบมันยังบ่มีหลาย
แม่น
คือเฮาไล่ตอนนี้เนาะมีแต่เสาแล้วก็บล็อก แต่ก็แห่กับทรายคือขาตอนนี้หั่นก็บ่แม่นน้อยๆเด้ปูนนี่ลักโตน
แม่น
ปูนนี่ปูนลักโตนแล้วก็ เด็ก
หนักๆก็คือค่าสร้าง
แม่นค่าสร้างนี่ไล่ต้นละ1,000 บาท
โดย
มา
15ต้นก็ 15,000
15,000ถ้าเฮาได้ค่าสร้างแล้วนี่เฮาก็สิมีแห้งดอก
โดย
แต่นี่ยังบ่ได้ค่าสร้าง ก็มีแต่ว่า
แม่นเลย วางแผนมาเฮ็ดทางนี้ก็ได้
ถ้าเฮาปลูกนี่เพิ่นก็บ่ได้นั่นอยู่แล้วเพิ่นถ้ามีงบมีหยังเฮ็ดเพิ่นสิจงไว้เฮ็ดเรือนครัว
แม่น แล้วใดก็ต้องจงไว้ประมาณเม็ดหนึ่งอยู่แล้วเพิ่นบ่ได้เอาติด
แม่น เรือนครัวห้องน้ำ
โอ้โดยโดย พอดีแหละค่ะเฮามีแนวขัง
สิกลัวอยู่แล้วแม่เพิ่นสิจงไว้
แม่นเม็ด2 เม็ดพุ่นได้
ที่แหละ
คือเฮาเฮ็ดนานภาคนี่แม่นหนึ่งเฮ็ดอันคมยาวพี่เนาะ
โดยโดย
สมมุติว่า
เฮ็ดแต่นี่เลาะ
เพราะว่าหั่นมันเป็นตะลุกหรือยันจะปลูกหรือยันมันเน่า
โดย
เฮ็ดกินโลดเพราะว่ามีหยังถ้าว่ามีดวงอันเฮาก็แจ้งไปได้อคือ ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย
คือพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นอยากคู่ในตอนนี้ก็คือ ถ้าว่า ใครอยากชุดซอยเข้ามาก็ยังเหลือหลายอย่างอยู่ตอนนี้เนาะก็ที่ผ่านมาก็มีแต่ทางพ่อใหญ่ใจะดีเพิ่นซอยเรื่องดินเรื่องเสาเรื่องก๊อกน้ำทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่น
ก็เฮาก็เพิ่นซอยมาหลายนี่ก็จักเพิ่นสิ ถึงฮอดขั้นใดเฮาก็ยังบ่กล้าเว้าเนาะ
แม่น
โดยก็ มีแต่ว่าเจ้ามียังปลูกแล้วปลูกก่อนโดด เนาะ โดย มีแต่ประมาณนั้นแหละแม่น้องนิงเอ้ยจังใดก็ทำว่าเฮใช้ฮู้รายละเอียดจังใดก็โทรหาเฮาเนาะโดยมีแต่ว่าเฮาสิได้ขอตัวเมื่อก่อนได้บัดนี้สิได้เลิกเฮียนแล้วเฮาก็
แม่น หัวหน้านั่นได้เนาะ
<laughs> ถึงเวลาเพื่อแลดเมื่อยอีกเนาะ
หัวหน้ารอได้เนาะ
โดย แม่นไปเฮาเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดยอ่ะสบายดีีเนาะไป
โดยสบายด
เฮาก็สิได้ขอตัวเดินทางเลยเพื่อพี่น้องเลยเนาะ